สู่ Vortex แห่งความมั่งคั่ง หลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนออกอย่างช้าๆ รู้สึกถึงพลังแห่งจักรวาลที่กำลังไหลเข้าสู่หัวใจของคุณ ตอนนี้คุณกำลังกลับสู่ศูนย์กลางของพลังชีวิต จุดที่ทุกสิ่งเริ่มต้น เสียงที่คุณได้ยินคือเสียงคลื่นพลังงาน สี่สามสอง Hz คลื่นเดียวกับที่จักรวาลใช้สื่อสารกับหัวใจของคุณ ทุกลมหายใจเข้าออก คือพลังเงินที่กำลังขยายตัวอยู่รอบตัวคุณ ตอนนี้ให้คุณจินตนาการว่ามีแสงสีทองอ่อนๆส่องลงมาจากฟ้า ล้อมรอบตัวคุณไว้ด้วยความอุดมสมบูรณ์ คุณรู้สึกได้ถึงพลังของเงิน ไม่ใช่เพราะคุณต้องการมัน แต่เพราะคุณเป็นหนึ่งเดียวกับมันอยู่แล้ว พูดในใจเบาๆ ฉันคือพลังแห่งความมั่งคั่ง เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ฉันปลอดภัย มั่นคง และคู่ควรกับทุกความอุดมสมบูรณ์ ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ความกลัวเรื่องเงินกำลังละลายหายไป ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า ความมั่งคั่งใหม่กำลังเข้ามาแทนที่ ตอนนี้คุณได้กลับเข้าสู่ Vortex ของความมั่งคั่งแล้ว ที่นี่ไม่มีการขาดแคลน มีแต่การไหล ไม่มีความเร่งรีบ มีแต่ความสบาย ไม่มีความกลัว มีแต่ความรู้สึกมั่นใจและได้รับแล้ว พลังของซอสกำลังทำงานผ่านคุณ เงินกำลังมาในรูปแบบที่ดีที่สุด และเมื่อคุณเปิดตาอีกครั้ง คุณจะรู้ว่าจักรวาลทำงานเพื่อคุณเสมอ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณพลังเงิน ขอบคุณตัวฉันเองที่เปิดใจรับทั้งหมดนี้